ด้วยสวัสดีซี่สู่ผู้สุขคนครับผม วันนี้ก็สิมาให้แนวทางลาวพัฒนา วันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหาสองห้าหกแปด มาเบิ่งผลลาวพัฒนา วันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ เลขบนออกห้าศูนย์สาม เลขล่างออกกัน เก้าหาเนาะพี่น้อง อันนี้คือเลขล่างออกเก้าหา ของเพชรพารวยนี่บ่เขาเด้อพี่น้องได้อขอโทษขออภัยหลาย บ่เขาแต่ว่าเลขวิ่งนี่เพิ่งหลุดเป็นงวดแรกเด้อพี่น้อง เลขวิ่งนี่วิ่งเลขวิ่งนี่เพิ่งหลุดเด้ เลขวิ่ง เนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆบ่เขาทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่ หลุดหมดเลยพี่น้องแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่งหลุดเด้ เลขวิ่ง เอฟ ซี ที่ตามรู้อยู่ดอก แต่ว่าเลขจับคู่กับบ่เขาหลายงวดแล้ว ก็บอกพี่น้องเขาตรงๆสิแหละ วันจันทร์ วันจันทร์ที่สิบเอ็ด สิงหา หกแปด วิน แปด เก้า สอง สาม สี่ โอ้ยขีดเส้นไหม ซื้อของนง วิ่งบนล่าง แปด เก้า เน้นเก้าพี่น้อง เน้นเก้า มาเก้าหายแล้วสิมาเก้าหยังบัดนี้ นี่คือมักนะพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องมักแปดเข้ากับ หลุดได้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ หกคู่บนล่างไปกลับได้พี่น้องได้หกคู่บนล่างไปกลับ สามตัวหก เก้า สาม ห้า แปด สอง ส่วนตัวเน้น เน้นในทั้งติดเก้าติดแปดนะพี่น้องนะ ส่วนตัวเน้น วันจันทร์ที่สิบเอ็ดสิงหา ลาวพัฒนา ส่วนเลขวิน แปดเก้าสองสามสี่วิ่งแปดกับเก้าเน้นที่เก้า เก้าสองเก้าสามเก้าสี่ แปดสองแปดสามแปดสี่ เลขสามตัวนี่หกเก้าสามแล้วก็ห้าแปดสองเด่นที่ เก้าสามแปดสองตกกันตัวร่องก็จะลืมนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือส่วนตัวมากเก้าสองแปดแปดสองเอ้ยเก้าสาม แปดสองเนาะพี่น้อง เนาะแคปหน้าจอตามนี้ครับผมตามมักขจัดตะขัดกระพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางไม่ชอบก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขจับคู่นี่หลุดหลายงวดแล้วพี่น้อง บอกพี่น้องว่าสู่พี่น้องฟังตรงๆเสียละหลุดหลายงวดแล้ว เอาโชคมาเฮงๆปังๆกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สวัสดีครับผม